ข้าพเจ้า นางสาวพยอม บอนขุนทด ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนธงชัยเหนือวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 ขอรับการประเมิน 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับครูผู้สอน รายงานผลการปฏิบัติงานด้านความรับผิดชอบ ดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้าแต่งกายถูกต้องตามระเบียบ และสุภาพเรียบร้อย เหมาะสมกับกาลเทศะ เช่น แต่งชุดข้าราชการประจำวันจันทร์ และแต่งกายตามวันที่สถานศึกษากำหนด ใส่ชุดปกติขาว หรือชุดเต็มยศ ร่วมงานในพิธีสำคัญต่างๆ และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนได้ มีความรับผิดชอบต่อตนเอง และหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเคร่งครัด เช่น ได้รับผิดชอบครูเวรรักษาความปลอดภัยประจำวันจันทร์ ได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จัดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ รวมทั้งสิ้น 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ตลอดจนข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบโครงการต่างๆ และสามารถทำได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ตามระยะเวลาที่กำหนด เช่น โครงการนิเทศภายในสถานศึกษา โครงการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม ธรรมะสู่โรงเรียน โครงการประกันคุณภาพภายใน โครงการบริหารพัสดุและสินทรัพย์ โครงการสถานศึกษาสีขาว และรับผิดชอบการจัดสอบโครงการ ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานศึกษา แต่งกายถูกระเบียบทางราชการ ปฏิบัติงานตามระเบียบทางระบบราชการ และสถานศึกษากำหนด เข้าสอนตรงตามเวลาไม่ละทิ้งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มีการอบรมพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ามีความตรงต่อเวลาในการปฏิบัติงาน มาปฏิบัติงานแต่เช้าก่อนเวลาที่กำหนด และในทุกเวรประจำวัน ข้าพเจ้าจะมารับนักเรียนหน้าประตูโรงเรียน และทำการตรวจวัดอุณหภูมิของนักเรียนและผู้ปกครองก่อนเข้าโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ และตรงเวลา นำนักเรียนทำกิจกรรม 5 ส.ในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติทุกวัน ตลอดจนข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลาและออกจากห้องเรียนตรงเวลา ปฏิบัติงานได้สำเร็จอย่างมีคุณภาพ ภายในเวลาที่กำหนด และมีผลงานเป็นที่ยอมรับ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบดำเนินโครงการต่างๆ นอกเหนือจากงานปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้าได้มีการกำหนดเป้าหมายในการทำงานที่ชัดเจน มีการวางแผนการทำงาน โดยให้ความสำคัญกับงานที่ได้รับมอบหมายทุกงาน และจัดลำดับความเร่งด่วน เพื่อให้งานเสร็จทันตามเวลาที่กำหนด ตลอดจนได้มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพราะโลกใบนี้มีการพัฒนาแบบไม่หยุดนิ่ง มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา จึงมีความจำเป็นต้องหาความรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้การปฏิบัติงานได้สำเร็จอย่างมีคุณภาพ และเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงาน ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติงานมีดังนี้ รางวัลครูดีในดวงใจครั้งที่ 18 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลรองชนะเลิศ พระพฤหัสบดี ประจำปี 2564 สำนักงานสกสค จังหวัดนครราชสีมา รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 9 ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา ด้านบริหารจัดการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลคนดีศรีย่าโม เนื่องในวันครู ครั้งที่ 64 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้สอน สำนักงานคณะลูกเสือแห่งชาติ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอน ระดับดีเยี่ยม ปีการศึกษา 2563 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน มูลนิธิครูดีของแผ่นดิน ผู้รับผิดชอบ โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ได้รับรางวัลโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี 2564 ระดับดี กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การสร้างนวัตกรรมในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าได้สร้างนวัตกรรมในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน โดยใช้นวัตกรรม คุณธรรมสร้างเด็กดีมีวินัย โดยการทำโครงงานธนาคารขยะ สร้างเด็กดีมีวินัย ซึ่งเป็นการปลุกจิตสำนึกให้กับนักเรียน ได้ตระหนักและเห็นถึงความสำคัญในการเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาขยะ เป็นนวัตกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เกิดความรู้ความเข้าใจในการคัดแยกขยะที่ถูกวิธี มีวินัยในการทิ้งขยะที่ถูกที่ ส่งผลให้นักเรียนมีจิตสำนึกที่ดี เป็นเด็กดี มีวินัยในการจัดการขยะและรักษาสิ่งแวดล้อม ผลงานที่เกิดจากการใช้นวัตกรรมในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม จากการใช้นวัตกรรม คุณธรรมสร้างเด็กดีมีวินัย โดยการทำโครงงานธนาคารขยะสร้างเด็กดีมีวินัย ส่งผลให้นักเรียนมีวินัยในการทิ้งขยะให้ถูกที่ และการทำการคัดแยกขยะก่อนทิ้งทุกครั้ง และนักเรียนสามารถนำขยะมาสร้างมูลค่า สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ส่งผลให้นักเรียนเข้าร่วมแข่งขัน และได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดนวัตกรรมการจัดการขยะประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดนวัตกรรม การจัดการขยะ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ระดับประถมศึกษา และส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School และสามารถเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนใกล้เคียงเข้ามาศึกษาดูงาน เช่น โรงเรียนในกลุ่มสมเด็จพระธีรญาณมุนี คณะผู้บริหารสถานศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1ได้มาศึกษาดูงานเพื่อนำไปปรับใช้และพัฒนากับโรงเรียนของตนเอง ทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นนั้น เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานด้านความรับผิดชอบ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการปฏิบัติงาน ต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความรู้ความสามารถ เพื่อให้งานประสบความสำเร็จและมีคุณภาพ